เวลาทุกข์กลบเกลื่อนทำอย่างอื่นแทน การย้ายโฟกัส ย้ายโฟกัส การย้ายโฟกัสมันเป็นการแก้ที่เหตุหรือเปล่า อันนี้มันช่วยได้ในทางของจิตวิทยาทำได้เว้ย กิจกรรมหนึ่งไปเป็นกิจกรรมหนึ่งแฟนไม่โทรมาสักทีเราก็เอ้ยไปเที่ยวกับเพื่อนละกันเนาะ มีความสุขกับตัวเอง ช่วยได้ให้ทุกข์มันเบาบางลง แต่ทุกข์ไม่ได้หาย กลับมาอยู่ในสถานการณ์เดิม รอโทรศัพท์ หรือแบบมันหายไปไหนยังไม่มาอีกหรอ เหตุกลับมาอีกแล้ว คืออะไร ใจเราไง ใจเรานั่นแหละที่เป็นเหตุของทุกเรื่อง เพราะอะไร เพราะเรามีเรื่องของการที่เอ่อยึดว่านั่นคือเพื่อนฉัน นั่นคือเมียฉัน นั่นคือผัวฉัน นั่นคือลูกฉัน พ่อแม่หลายคนก็มีทุกข์เพราะอยากให้ลูกได้อย่างใจ เพราะอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นึกออกไหม ช่วยดับที่แท้จริง ถ้าเราจะมาพูดในเชิงลึกจริงๆ ถ้าดับจริงๆ มันต้องไปเห็นที่เหตุ ดังนั้นพ่อแม่หลายคนก็มักจะโทษเด็กคนนั้นคนนี้ ลูกเราอ่ะบางทีกลายเป็นเด็กไม่น่ารักไปแล้ว เพียงเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะยอมรับอารมณ์ได้ นี่คือใจเราใช่ไหม ใจเราเกิดอะไรขึ้นคะ ใจเราเกิดอารมณ์ขึ้น แล้วเป็นยังไงคะ ที่มันทุกข์เพราะอะไรคะ การที่เราทุกข์เพราะเราไม่ได้ยอมรับค่ะ ตัวนี้คือตัวขั้นเลยค่ะ ระหว่างทุกข์กับไม่ทุกข์เนี่ย ถ้าเราหาเหตุเจอปุ๊บ เราจะหายทุกข์ในทันที มันจะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นทางนี้ค่ะ ปล่อยวาง หรือสบาย ใครที่สนใจจะเรียนก็ทักเข้าไปใน ไลน์ แอดนี้นะคะ หรืออยากจะปรึกษาอะไรก็ทักเข้ามานะ ทักเข้ามาได้เลยนะ อยากจะปลดล็อกความเป็นตัวเอง รู้สึกว่ามันติดอะไรก็ไม่รู้ หรืออยากจะมาเรียนเพิ่มนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่สนใจจะเรียนก็ทักเข้าไปใน ไลน์ แอดนี้นะคะ หรืออยากจะปรึกษาอะไรก็ทักเข้ามานะ ทักเข้ามาได้เลยนะ อยากจะปลดล็อกความเป็นตัวเอง รู้สึกว่ามันติดอะไรก็ไม่รู้ หรืออยากจะมาเรียนเพิ่มนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ